นักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่ยุคสมัยบาโรก ใช่ครับ เรากำลังพูดถึง Johann Sebastian Bach เป็นคีตกวีและนักออร์แกนชาวเยอรมัน เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ในครอบครัวนักดนตรีที่เมืองไอเซนัค บัคแต่งเพลงไว้มากมาย โดยดั้งเดิมเป็นเพลงสำหรับใช้ในโบสถ์เช่น Passion บัคถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ที่เมืองไลป์ซิก บัคเป็นนักประพันธ์ดนตรีสมัยบาโรก เขาสร้างดนตรีของเขาจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของยุคสมัย บัคมีอิทธิพลอย่างสูง และยืนยาวต่อการพัฒนาดนตรีตะวันตก แม้แต่นักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่เช่น โมซาร์ท เบโธเฟน ยังยอมรับในฐานะปรมาจารย์ งานของบัคโดดเด่นในทุกแง่มุม ด้วยความพิถีพิถันของบทเพลงที่เต็มไปด้วยท่วงทำนอง เสียงประสาน หรือเทคนิคการสอดประสานกันของท่วงท่าทำนองต่างๆ รูปแบบที่สมบูรณ์แบบ เทคนิคที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี การศึกษาค้นคว้า แรงบันดาลใจอันเต็มเปี่ยม รวมทั้งปริมาณของบทเพลงที่แต่ง ทำให้งานของบัคหลุดจากวงจรทั่วไปของชีวิต การเป็นศิลปินที่ปกติแล้วจะเริ่มต้น เติบโตจนรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด แล้วเสื่อมถอยไปในบั้นปลาย กล่าวคือไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่บัคได้ประพันธ์ไว้ในทั้งช่วงวัยเยาว์ ในช่วงหลักของชีวิต ก็ล้วนแต่มีคุณภาพทัดเทียมกัน บัคเป็นคีตกวีที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการพัฒนาศิลปะการเล่นเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด เช่น คลาวิคอร์ด และฮาร์ปซิคอร์ด โดยแต่งเพลงประเภทพรีลูดและฟิวจ์ไว้มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ชุมนุมบทเพลงฟรีลูดและฟิวจ์ในเวลเทมโพคาเวีย สองเล่ม โดยเล่มแรกนะครับมี ยี่สิบสี่ เพลง และเล่มที่สองอีก ยี่สิบสี่ เพลงครับ แต่บัคยังได้ประพันธ์เพลงพรีลูดสั้นๆ ไว้อีกเป็นจำนวนมาก โดยยังได้รับความนิยมฝึกฝนนะครับ และบรรเลงโดยนักเปียโนมาตลอด บัคถือกำเนิดในครอบครัวนักดนตรีที่ยึดอาชีพนักดนตรี ประจำราชสำนัก ประจำเมืองและโบสถ์ครับ ซึ่งก็ได้นับว่า Johann Sebastian Bach เป็นรุ่นที่ห้าแล้ว หากจะนับกันตั้งแต่บรรพบุรุษที่บัครู้จักนั่นก็คือนายเวียดบัค ผู้มีชีวิตในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ในฐานะเจ้าของโรงโม่และนักดนตรีสมัครเล่นในฮังการี ตั้งแต่บัคเกิดสมาชิกครอบครัวบัคที่เล่นดนตรีที่มีจำนวน สิบ คน ทำให้ตระกูลบัคนะครับกลายเป็นครอบครัวนักดนตรีที่สำคัญและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตกเลยครับ บัคได้รับการศึกษาทางดนตรีนะครับจากบิดาคือโยฮัน อัมโบรซิอุส นักไวโอลิน เมื่ออายุได้สิบปีเขาก็ต้องสูญเสียทั้งมารดาและบิดาในเวลาที่ห่างกันเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองครับ ทำให้ต้องอยู่ในความอุปการะของพี่ชายคนโตโยฮันคริสตอฟบัค ผู้เป็นศิษย์ของโยฮันพาเคเบล และมีอาชีพเป็นนักเล่นออร์แกนในเมืองโอดุฟ ในขณะที่ได้รับการศึกษาทางด้านดนตรีไปด้วยนั้น โยฮันเซบัส อันได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรี รวมทั้งยังช่วยครอบครัวหาเงิน โดยการเป็นนักร้องในวงขับร้องเสียงประสานของครอบครัว และยังชอบคัดลอกงานประพันธ์และศึกษาผลงานของนักประพันธ์อื่นๆ ที่เขาสามารถพบหาได้อีกด้วยเช่น กันกับทุกคนที่ชื่นชอบนักดนตรีเอกของโลกอย่าง Johann Sebastian Bach ครับผม ส่วนทรัพย์สินเงินทองของพี่ชายของโยฮันเซบาสเตียนนะครับมีจำกัด อีกทั้งพี่ชายยังมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู ราวประมาณปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม โยฮันเซบาสเตียนก็ได้รับการตอบรับให้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนในโบสถ์ คือโบสถ์ลามิคาเอลิสกู ที่เมืองลูนเบิร์ก ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ห่างออกจากไปทางเหนือราวประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งเขาต้องเดินทางด้วยเท้าไปเรียนที่นั่น พร้อมกับเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่ง นอกเหนือจากการเรียนดนตรีแล้ว เขายังได้เรียนวาทศิลป์ ตรรกศาสตร์ ภาษาละติน ภาษากรีก และภาษาฝรั่งเศสครับ เขายังได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับจอร์จ เบิร์ม นักดนตรีของโยฮันเคียช และศิษย์ของโยฮัน อดัมเลนเคน นักเล่นออร์แกนคนดังของนครฮัมบวร์ก เลนเคนนี่เป็นคนสอนเขานะครับเกี่ยวกับรูปแบบดนตรีของเยอรมันตอนเหนือ ที่ลือเนบุก เขายังได้รู้จักกับนักดนตรีชาวฝรั่งเศสอพยพโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทมัส เดอลาเชล ศิษย์ของลูรี และด้วยการได้สัมผัสกับวัฒนธรรมทางดนตรีในรูปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เขาได้คัดลอกบทเพลงสำหรับออร์แกนของนิโคลาเดอกรินยี และเริ่มติดต่อ ทางจดหมายกับฟรองซัวคูเปแรง บัคศึกษาวิเคราะห์โน้ต แผ่นของนักดนตรีที่มีชื่อเสียงด้วยความละเอียดรอบคอบ ความสนอกสนใจนะครับ และความอยากรู้อยากเห็นของเขาที่มีมากเลย กระทั่งว่าเขายอมเดินเท้าไปหลายสิบกิโลเมตรเพื่อจะฟังการแสดงของนักดนตรีดัง เป็นต้นว่า จอร์จ โบม โยฮัน อดัมเลนเคน และวินเซนต์ ลิเบก แม้แม้กระทั่ง ดีทริช บูตเตฮูเด ผู้ซึ่งโด่งดังกว่า มินิกิปิ ครับ และในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบหก บัคได้กลายเป็นนักเล่นออร์แกนประจำเมืองอาร์นสตัด เขาเริ่มมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในฐานะนักดนตรีเอก และนักดนตรีที่เล่นสดได้โดยไม่ต้องดูโน้ต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด เขาได้เป็นนักเล่นออร์แกนประจำเมืองมือเฮาเซน บัคได้ประพันธ์เพลง คันตาตาบทแรกขึ้น ซึ่งเป็นบทนำก่อนที่เขาจะเริ่มประพันธ์บทเพลงทางศาสนา อันยิ่งใหญ่อลังการ และเขายังได้ประพันธ์ บทเพลงสำหรับบรรเลงด้วยออร์แกนเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันเป็นผลงานที่ยืนยันถึงความอัจฉริยะ ความลึกซึ้ง และความงามอันบริสุทธิ์ของเขา ทำให้บัคกลายเป็นนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ในบรรดาบทเพลงทางศาสนาแล้ว ตลอดชั่วชีวิตของบัค เขาได้ใช้เวลากับการประพันธ์เพลง คันตาตารวม ห้า ปี หรือกว่า สามร้อย ชิ้น ในบรรดาบทเพลงราว ห้าสิบ ปีที่สูญหายไปนั้น ส่วนใหญ่เป็นบทเพลงที่ถูกประพันธ์ขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบ บัคได้ดำรงตำแหน่งนักเล่นออร์แกนและนักไวโอลินเดี่ยวมือหนึ่งนะครับ ประจำวิหารส่วนตัวของยุคแห่งไวมาร์ ทำให้เขามีทั้งออร์แกน เครื่องดนตรี และนักร้องประจำวง ครับครอบครอง ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างผลงานบัคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงบรรเลงด้วยออร์แกน คันตาต้า เพลงสำหรับฮาร์ปซิคอร์ด และได้แรงบันดาลใจจากปรมาจารย์ทางด้านดนตรีชาวอิตาเลียนทั้งหลายครับผม ระหว่างปีพุทธศักราช สองพัน สองร้อยหกสิบ นะครับ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบหก เขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ดูแลวิหารประจำราชสำนักของเจ้าชายอันฮานเคอร์เทิน เจ้าชายเป็นนักดนตรีและนักเล่นฮาร์ปซิคอร์ด ช่วงเวลาอันแสนสุขการเติบโตในหน้าที่การทำงานนะครับ ได้เป็นแรงผลักดันให้เขาประพันธ์ผลงานเพลงอันยิ่งใหญ่มากมายสำหรับบรรเลงด้วยลิวฟลูตไวโอลิน โซนาต้าและบทเพลงสำหรับเดี่ยวไวโอลินนะครับ แล้วก็บทเพลง บรันเดนเบิร์ก คอนแชร์โต หก บท ครับผม และระหว่างปีพุทธศักราช สองพันหกร้อย สองพันสองร้อยหกสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม หรือเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีที่บัคพำนักอยู่ในเมืองไลป์ซิก บัคได้สืบทอดตำแหน่งผู้อำนวยการดนตรีของโบสถ์เซนต์โทมัสในนิกายลูเทอรัน ต่อจากโยฮันคูนาว เขาเป็นครูสอนดนตรีและภาษาละติน แต่ก็ยังต้องประพันธ์บทเพลงจำนวนมากให้กับโบสถ์ โดยมีบทเพลงคันตาน่าทุกวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ ในขณะดำรงตำแหน่งนี้เขาได้ประพันธ์คันตาต้าไว้กับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บท แต่บทเพลงดังกล่าวมักจะไม่ได้รับการถ่ายทอดออกมาอย่างที่ควร เนื่องจากขาดแคลนเครื่องดนตรีและนักดนตรีที่มีฝีมือนะครับ บาคได้ใช้แนวทางเดิมในการประพันธ์บทเพลงใหม่ๆ แต่ความเป็นอัจฉริยะ ความคิดสร้างสรรค์ ความฉลาด ของเขาทำให้ผลงานทุกชิ้นมีเอกลักษณ์ และถูกนับเป็นหนึ่งในผลงานยอดเยี่ยมแห่งประวัติศาสตร์ของดนตรีตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะ Saint Matthew Passion Mass ในบันไดเสียง บี ไมเนอร์ Requiem per Clavier Musical Offering ดนตรีของบัคหลุดพ้นจากรูปแบบทั่วไป โดยเขาได้ใช้ความสามารถของเขาอย่างเต็มพิกัด ครับ และนี่ทั้งหมดก็คือประวัติโดยคร่าวๆของ Johann Sebastian Bach ขอบคุณครับ